ผลการปฏิบัติงานที่เป็นเลิศ Best Practice กศน.อำเภอภูกามยาว การศึกษาเพื่อพัฒนาอาชีพรูปแบบชั้นเรียนวิชาชีพ หลักสูตรการพัฒนาผลิตภัณฑ์ผ้ามัดย้อมชิโบริ วัตถุประสงค์ 1. เพื่อให้กลุ่มอาชีพแม่อิงชิโบริมีการพัฒนาผลิตภัณฑ์ให้มีคุณภาพมาตรฐาน เป็นที่ยอมรับของตลาดทั้งในประเทศและต่างประเทศ เป็นแหล่งเรียนรู้ในชุมชนได้ กระบวนการขั้นตอนการดำเนินงานที่เป็น Best Practice
ก็จริงๆแล้วเนี่ยเบียร์เป็นคนกรุงเทพโดยกำเนิดนะครับก็ได้มีโอกาสเกิดและก็เติบโตในครอบครัวของนักการเมือง ครั้งหนึ่งเนี่ยคุณพ่อเคยดำรงตำแหน่งรัฐมนตรีช่วยกระทรวงศึกษาธิการ ก็ได้มีโอกาสเป็นผู้ช่วยเลขานุการส่วนตัวของท่านนะครับในช่วงประมาณปี 3839 ก็ได้เรียนรู้กระบวนการทำงานนะครับของกระทรวงศึกษาธิการ ของกรมศิลปากร ของกรมพละศึกษา แล้วก็สำนักงานวัฒนธรรมแห่งชาติในขณะนั้นนะครับก็คือสวช ก็ได้ซึมซับนะครับสิ่งต่างๆ เหล่านี้ทางด้านงานทางด้านวัฒนธรรม ต่อมาเมื่อสำเร็จการศึกษาก็ได้เข้าทำงานที่สยามสมาคมในพระบรมราชูปถัมภ์ซึ่งเป็นองค์กรเก่าแก่ที่สุดของประเทศไทยทางด้านวัฒนธรรมที่ทำต่อเนื่องมายาวนาน ระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้ดำรงตำแหน่งเป็นผู้จัดการแผนกศึกษาสัญจร ก็ได้พาสมาชิกของสยามสมาคมที่มีอยู่ 1,500 คนมากกว่า 55 สัญชาติทั่วโลกนะครับมาท่องเที่ยวนะครับศึกษาสัญจรในประเทศไทย ในระหว่างนั้นเนี่ยก็ได้ไปเรียนรู้นะครับศาสตร์การทำผ้ามัดย้อมสไตล์ชิโบรินะครับที่บ้านแล้งไข่โดยเลดี้เลียหรือว่าคุณหญิงเลียนะครับเราก็เรียกกันว่าป้าเลีย ท่านไปช่วยกรณีตกเขียวของน้องๆ เยาวชนทางภาคอีสานนะครับที่จังหวัดสุรินทร์ก็ได้รับแรงบันดาลใจที่ท่านเป็นศิลปินผ้าระดับโลก ท่านเป็นช่างผ้าที่ทำเสื้อผ้าถวายพระนางเจ้าเบียทริกของเนเธอร์แลนด์ในสมัยนั้น ก็เลยได้ไปเรียนรู้ศาสตร์การทำผ้ามัดย้อมแบบชิโบริมานะครับ พอตัวเองได้ตัดสินใจทำงานไปถึงจุดจุดหนึ่งก็ได้ไปปฏิบัติงานเป็นผู้ช่วยปฏิบัติงานของสมาชิกวุฒิสภา สมาชิกสภานิติบัญญัติแห่งชาติ แล้วก็ สมาชิกสสนะครับ ก็เกิดแรงบันดาลใจว่าคงจะต้องถึงเวลาแล้วนะครับที่เราจะมาสืบสานแล้วก็มาน้อมนำศาสตร์ของพระราชาสู่การปฏิบัติ ก็เลยตัดสินใจนะครับไปเข้ารับการอบรมในโครงการผู้นำเกษตรกรรุ่นใหม่ของสปกนะครับก็สำเร็จเป็นรุ่นที่ 13 ของประเทศไทย หลังจากนั้นก็ได้ผันตัวเองมาใช้ชีวิตอยู่ที่จังหวัดพะเยานะครับที่อำเภอภูกามยาวแห่งนี้ โดยเบื้องต้นเนี่ยเริ่มเรื่องของการเลี้ยงผึ้งโพรงธรรมชาติก่อน ในโครงการที่เราเลี้ยงผึ้งโพรงธรรมชาติเนี่ยตั้งใจทำถวายสมเด็จย่าภูฐานนะครับเพราะว่าพระองค์ท่านเป็นเจ้านายเป็นองค์อุปถัมภ์ของสยามสมาคมที่มีโอกาสได้เฝ้าทูลละอองพระบาทในหลาย ๆ ครั้งนะครับพระองค์ท่านก็ได้มีรับสั่งนะครับมีพระราชสาวนีให้ฝากเรื่องผึ้งโพรงด้วย เราก็นำความรู้เหล่านี้เนี่ยมาเชื่อมโยงบูรณาการกับกศนในสมัยนั้น แล้วก็สำนักงานเกษตร ก็ค้นพบว่าภูมิปัญญาของชุมชนตำบลแม่อิงอำเภอภูกามยาวแห่งนี้เนี่ยเขาเลี้ยงผึ้งโพรงกันมาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว ก็มาสนับสนุนส่งเสริม แล้วก็บูรณาการร่วมกับศูนย์ส่งเสริมเทคโนโลยีด้านแมลงเศรษฐกิจเชียงใหม่ แล้วก็สำนักงานปศุสัตว์ภาค 5 ก็จัดการอบรมแล้วก็ตั้งเป็นกลุ่มขึ้นมา พอชุมชนตำบลแม่อิงเกิดวิกฤตวาตภัยพายุวิภาในปี 2562 เราก็ได้พูดคุยกับผู้นำชุมชนพูดคุยกับสมาชิกเกษตรกรที่อยู่ในพื้นที่ ทางชุมชนเขาเลือกที่อยากจะมีอาชีพเสริมนอกภาคเกษตรในขณะนั้น ระหว่างที่รอน้ำลดนะครับ ผมก็เลยเสนอหนึ่งในวิชาที่แนะนำเขาไปก็คือวิชาชิโบริ ซึ่งในขณะนั้นเนี่ยชุมชนเลือก จริงๆ การทำผ้ามัดย้อมชิโบริเนี่ยเป็นศาสตร์โบราณนะครับที่ญี่ปุ่นทำต่อเนื่องมาไม่น้อยกว่า 1,300 ปี มีหลักฐานยืนยันแล้วก็อ้างอิง เป็นศาสตร์การทำผ้าสไตล์ญี่ปุ่นที่เผยแพร่ไปทั่วโลกนะครับหลังจากสหรัฐอเมริกาชนะสงครามโลกครั้งที่ 2 ก็เข้าไปยึดประเทศญี่ปุ่น แล้วก็หาค่าปฏิกรรมสงคราม หนึ่งในนั้นเนี่ยก็คือเอาผ้าชิโบริไปจำหน่ายทั่วโลก ดังนั้นทั่วโลกก็จะรู้จักศาสตร์การทำผ้าสไตล์นี้ว่าชิโบริ มีประเทศไทยประเทศเดียวนะครับที่เรียกศาสตร์นี้ว่ามัดย้อมครับผมพอชุมชนเริ่มขับเคลื่อนนะครับเราก็ได้ทำงานร่วมกันกับกศน.นะครับต่อเนื่องยาวนานก็จัดหลักสูตรการอบรมนะครับแล้วก็ฝึกอาชีพให้กับพี่น้องเกษตรกรในชุมชน โดยร่วมมือกับภาคีเครือข่ายนะครับเรียกว่าขณะนั้นเนี่ยเป็นวิกฤตแต่เราพลิกให้เป็นโอกาสทำงานร่วมกับภาคีทั้ง 5 หมวดของเราก็คือภาคราชการ ภาคเอกชน ภาคประชาชน ภาคประชาสังคม และภาควิชาการ โดยมีกศน.หรือสกร.ของเราเนี่ยนะครับขับเคลื่อนร่วมกับมหาวิทยาลัยพะเยาผ่านคณะวิทยาศาสตร์มหาวิทยาลัยพะเยาครับหลังจากที่เราได้อบรมนะครับจัด ชุดอบรมวิชาหลักสูตรของกศน.เรียบร้อยแล้วเนี่ยเราก็ไปเข้ากระบวนการโครงการ SID ของมหาวิทยาลัยพะเยารับทุนสนับสนุน แล้วก็ตั้งเป็นโครงการชื่อว่าแม่อิงชิโบริโมเดลนะครับเพื่อจะสร้างเป็นต้นแบบ ในขณะนั้นเนี่ยพี่น้องประชาชนของเราที่ลงทะเบียนมาอบรมวิชาชิโบริเนี่ย55 ครอบครัว แต่เรียนจบ 24 ครอบครัว เราก็คัดหัวไวใจสู้มา 14 ครอบครัว ไปขึ้นทะเบียนผลิตภัณฑ์ร่วมกับพัฒนาชุมชนก็เกิดเป็นกลุ่มอาชีพ ไปจดทะเบียนเป็นวิสาหกิจชุมชนกับสำนักงานเกษตร ก็มีสถานภาพเป็นวิสาหกิจชุมชน ในที่สุดเราขับเคลื่อนร่วมกับมหาวิทยาลัยพะเยาร่วมกับกศน.เราได้รับรางวัลเหรียญทองระดับภูมิภาคนะครับเป็นต้นแบบดังนั้นจึงเกิด Impact นะครับเกิดผลกระทบอย่างใหญ่หลวงเลยว่าโครงการขับเคลื่อนงานในชุมชนโดยระดมทั้งภาคี 5 ส่วนนะครับมีหัวใจหลักเกษตร กศน.พัฒนาชุมชน มาเริ่มในชุมชนท้องถิ่น แล้วมันสามารถที่จะเติบโตขยายไป เมื่อผนึกกำลังกับมหาวิทยาลัยพะเยาแล้วเนี่ยสามารถจะสร้างเป็น role model หรือว่าต้นแบบได้ ทั้งหมดนะครับเราจะทำอยู่บนหลักของพระราชานะครับสู่การปฏิบัติยกตัวอย่างนะครับเราปลูกฝังให้กับสมาชิกของเราเนี่ยน้อมนำศาสตร์พระราชาเรื่องของการลดรายจ่ายครัวเรือนครับเราก็เป็นวิชาเรียนของกศน.ของเราอยู่แล้วนะครับเราก็เอาพี่น้องประชาชนเนี่ยเอาเสื้อเก่าก้นตู้มาทำโครงการชุบชีวิตใหม่ได้เสื้อใช้ไรกว่า ช่วงปีใหม่สงกรานต์เนี่ยก็ไม่ต้องซื้อนะครับก็สามารถที่เอาเสื้อเก่ามาชุบชีวิตใหม่ ทั้งหมดเนี่ยมันเป็นความภาคภูมิใจ แล้วก็สามารถจะสร้างงานสร้างรายได้ได้นะครับเพราะว่าตรงนี้เนี่ยเราได้รับโอกาสอย่างดีเยี่ยมเลยจากกรมการพัฒนาชุมชน ซึ่งได้น้อมนำแนวพระราชดำริของ สมเด็จพระเจ้าลูกเธอเจ้าฟ้าสิริวัณวรีนารีรัตนราชกัญญาพระองค์ท่านส่งเสริมสนับสนุนการใช้สีธรรมชาติ แล้วก็การใช้ภูมิปัญญาท้องถิ่นมาพัฒนาสร้างงานสร้างอาชีพผ่านโครงการผ้าไทยใส่ให้สนุก ซึ่งเราเป็นหนึ่งใน 200 ผู้ประกอบการต้นแบบของประเทศไทยในโครงการของพระองค์หญิง เราได้เชิญไปจัดแสดงในงาน Silk Festival นะครับแล้วก็ Silk Sustainability Fashion นะครับที่กรุงเทพก็ได้รับเสียงตอบรับที่ดีมากนะครับ ทั้งหมดเหล่านี้เนี่ยรายได้ที่เกิดขึ้นชื่อเสียงทั้งที่เกิดขึ้น ก็ส่งกลับมาที่ตำบลแม่อิงของเราครับ ให้เป็นที่รู้จักครับผม
บทเรียนที่ได้รับกศน.อำเภอภูกามยาวได้นำนโยบายสู่การปฏิบัติจนเกิดผลอย่างเป็นรูปธรรม มีการพัฒนาหลักสูตรอาชีพที่สอดคล้องและเหมาะสมกับบริบทของชุมชน กลุ่มได้รับการสนับสนุนปัจจัยการผลิตจากหลายหน่วยงานอาทิ สำนักงานพาณิชย์จังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยา สำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอภูกามยาว ศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยอำเภอภูกามยาว สำนักงานเกษตรอำเภอภูกามยาว สถาบันนวัตกรรมและถ่ายทอดเทคโนโลยีมหาวิทยาลัยพะเยา งานอุทยานวิทยาศาสตร์และการพัฒนานวัตกรรมเชิงพาณิชย์ และกองพัฒนาอุตสาหกรรมชุมชน กลุ่มส่งเสริมอุตสาหกรรมในการทำการตลาดในช่องทางและรูปแบบต่างๆ ทั้งการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ รางวัลแห่งความสำเร็จ 1 รางวัลผลิตภัณฑ์บริการกศนดีเด่นระดับจังหวัดประจำปี พ.ศ. 2566 สำนักงานกศน.จังหวัดพะเยา 2 รางวัลผลิตภัณฑ์บริการกศนดีเด่นและพรีเมียม ประจำปี พ.ศ. 2566 สำนักงานกศน. 3. ฐานการเรียนรู้ผ้ามัดย้อมชิโบริ ศาสตร์การย้อมผ้าสีธรรมชาติ ตามโครงการขับเคลื่อนการจัดการศึกษาตามหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงของศูนย์การศึกษานอกระบบและการศึกษาตามอัธยาศัยตำบลแม่อิงอำเภอภูกามยาว 4. รางวัลเหรียญเงินแม่อิงชิโบริ ศูนย์การเรียนรู้แห่งสีย้อมธรรมชาติในการประกวดพื้นที่การเรียนรู้ Learning Space 2022 มหาวิทยาลัยพะเยา 5. รางวัลเชิดชูเกียรติ รางวัลพิพิธภัณฑ์ไทยสรรเสริญประจำปี 2565 โดยสมาคมพิพิธภัณฑ์ไทยเพื่อยกย่องเชิดชูเกียรติพิพิธภัณฑ์และแหล่งเรียนรู้ของไทยในฐานะแหล่งเรียนรู้ของประเทศไทยด้านศาสตร์การทำผ้ามัดย้อมชิโบริและศาสตร์การย้อมผ้าด้วยสีธรรมชาติ